ยินดีต้อนรับพี่น้องทุกท่านนะครับเข้าสู่การฟังพระวจนะของพระเจ้า ซึ่งเป็นอาหารฝ่ายจิตวิญญาณที่ทำให้เราเติบโตขึ้นในความเชื่อ แล้วก็ทำให้เราเองสามารถที่จะเผชิญกับทุกสิ่งได้ด้วยผ่านทางการหนุนใจเตือนสติ แล้วก็ท้าทายจากพระวจนะของพระเจ้านะครับ ไม่ว่าพี่น้องตอนนี้อยู่ที่ไหนนะครับเราจะมีเวลาในการฟังพระวจนะของพระเจ้านะครับก็ขอให้เป็นช่วงเวลาที่เราจะได้ยินเสียงของพระองค์ได้อย่างชัดเจนนะครับ ในอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับผมได้โทรศัพท์พูดคุยกับผู้ใหญ่ ท่านหนึ่งนะครับที่ผมเคารพรักแล้วก็เป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิตในหลายๆด้านเป็นอย่างมากนะครับ แม้ว่าท่านไม่สบายกำลังพักรักษานอนอยู่ที่โรงพยาบาลก็ตามนะครับ แต่กลับมีคำพูดนะครับเสมอบอกว่า มองไปข้างหน้าอย่างมีความหวังมองไปข้างหลังอย่างมีบทเรียน ทุกสิ่งนะครับทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับเรานั้นคือการเรียนรู้ แล้วก็การเรียนรู้จากอดีตใส่ใจในปัจจุบันแล้วก็หันหน้าเข้าสู่อนาคต นี่เป็นเรื่องธรรมดานะครับที่จะเรารู้สึกท้อถอยเมื่อเจออุปสรรคหรือความยากลำบากนะครับในชีวิตของเรา แต่ว่าการมองหาแรงบันดาลใจดีๆนะครับผ่านทางคติประจำใจแล้วก็คำคม ต่างๆนะครับก็อาจเปลี่ยนมุมมองที่เรามีต่อปัญหาได้ อีกทั้งนะครับยังช่วยปลุกพลังบวกให้กล้าเผชิญหน้ากับความท้าทายที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตของเราแต่ละวันนะครับ อย่าเสียเวลากับสิ่งที่เราเสียไปนะครับ ไปจมอยู่กับสิ่งเหล่านั้นนะครับ อย่ามัวเสียดายกับความรู้สึก กับบางคนที่เปลี่ยนไป เมื่อเวลาเปลี่ยนไปชีวิตของคนก็เริ่มเปลี่ยนแปลงไปนะครับในขณะที่คนทั่วไปนะครับจมอยู่ในความทุกข์ความท้อแท้ใจและความสิ้นหวังนะครับกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น แต่ในพระเจ้าเรามีความหวังครับ และมีกำลังใจที่จะเผชิญกับความทุกข์ยากลำบากเพราะว่าเรามั่นใจว่าพระเจ้าจะทรงไม่ทอดทิ้งเราและพระองค์จะทรงอยู่กับเราเสมออาเมนครับพี่น้อง สิ่งนี้ครับเป็นสิ่งที่ทำให้เราสามารถที่จะเผชิญ ทุกสิ่งได้ และเรามีความหวังใจ นะครับความหวังใจของเราคือสิ่งที่จะยึด จิตวิญญาณของเราเอาไว้ นะครับ ก้าวไปข้างหน้าด้วยความหวังวันนี้ ไม่ว่าพี่น้องจะเผชิญกับความทุกข์ยากลำบากอะไรก็ตามนะครับขอให้เรายึดความหวังในพระเจ้าไว้ จากพระคัมภีร์นะครับที่เราได้อ่านไปนะครับใน1เปโตรบทที่1ข้อที่6ถึงข้อที่9ได้กล่าวถึงลักษณะชีวิตของคนที่มีความหวังใจในยามทุกข์ยากลำบากไว้2ประการด้วยกันนะครับเชื่อมั่นว่าจะเป็นสิ่งที่ทำให้เราสามารถก้าวต่อไปได้นะครับอย่างที่พระคัมภีร์ได้หนุนใจเรา ประการที่1ครับ ยังชื่นชมยินดีในพระองค์เสมอ แม้เราจะมีความทุกข์นะครับแต่ว่าพระเจ้าประสงค์ให้เรามีความชื่นชมยินดีครับเพราะความชื่นชมยินดีนั้นจะทำให้เรานั้นใช้ชีวิตแต่ละวัน ในทางที่ ดีขึ้น นะครับความชื่นชมยินดีในพระเจ้าจะเป็นกำลังในวันที่เราเผชิญความยากลำบากสำหรับเรา จากพระคัมภีร์ตอนนี้นะครับ อัครทูตเปโตรได้พูดเน้นย้ำนะครับว่า อย่างน้อยมี2เหตุผลนะครับว่าที่คริสเตียนยังชื่นชมยินดีในชีวิตได้ เพราะว่าความชื่นชมยินดีนั้น ของเราฝังรากบนความหวังอันมีชีวิตอยู่ในพระเยซูคริสต์ นะครับ อย่างแรกครับ เพราะว่าการเผชิญกับความทุกข์ นั้นเป็นแค่ชั่วระยะหนึ่งเท่านั้น ถ้าเราดูในพระคัมภีร์จากข้อที่6นะครับ มีข้อความบันทึกบอกว่าในความรอดนั้นท่านทั้งหลายชื่นชมยินดีถึงแม้ว่าเดี๋ยวนี้ จำเป็นที่ท่านจะต้องทนทุกข์ทรมานชั่วขณะหนึ่งในการถูกทดลองต่างๆขณะที่เรากำลังเผชิญกับความทุกข์ยากลำบากนั้นเราอาจจะรู้สึกเหมือนว่าความทุกข์มันยาวนานเหลือเกิน และดูเหมือนว่าไม่มีวันสิ้นสุด นี่คืออาการของคนที่กำลังตกอยู่ในความยากลำบาก เมื่อไหร่จะผ่านพ้นไปสักที แบกไม่ไหวแล้ว มันเหนื่อยเหลือเกิน ท้อแท้ใจเป็นอย่างมาก หลายคนกำลังแบกปัญหาเหล่านี้ แต่ว่าอัครทูตเปโตรนะครับได้สั่งสอนความจริงแล้วก็หนุนใจให้กับผู้เชื่อในพระเยซูคริสต์ทุกคนบอกว่าการทนทุกข์ของเรานั้นเป็นแล้วฮะ เป็นเพียงแค่ ชั่วระยะหนึ่งเท่านั้น ได้เน้นย้ำนะครับในการหนุนใจท้าทายพี่น้องคริสเตียนในเวลานั้นและหนุนใจเราทั้งหลายนะครับซึ่งบันทึกไว้ในพระคัมภีร์1เปโตรหลายครั้งทีเดียว ทำให้ผู้เชื่อในพระเยซูคริสต์เจ้าหลายคนมีความเชื่อที่เข้มแข็งมากยิ่งขึ้น และเป็นอิสระจากปัญหาขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ วันนี้นะครับอยากจะยกมาแค่บางข้อนะครับเพื่อ ทำให้เรารับมือกับความทุกข์ที่เกิดขึ้นได้อย่างไร ใน1เปโตรบทที่5ข้อที่9ถึงข้อที่10จงต่อสู้กับศัตรูนั้นด้วยใจมั่นคงในความเชื่อ เพราะว่าพวกพี่น้องทั้งหลายของท่านทั่วโลกก็ประสบความทุกข์ยากลำบากอย่างเดียวกัน และเมื่อพวกท่านทั้งหลายได้ทนทุกข์อยู่ชั่วขณะหนึ่งแล้วพระเจ้าผู้ทรงพระคุณล้ำเลิศผู้ได้ทรงเรียกท่านให้ท่านทั้งหลายเข้าในศักดิ์ศรีนิรันดร์ ในพระคริสต์พระองค์เองก็จะทรงโปรดปรับปรุงท่านให้มั่นคงและมีกำลังขึ้น ในวันนี้ถ้าหากว่าพระเจ้าทรงอนุญาตให้บางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นในชีวิตของคุณแล้วแน่นอนว่า พระเจ้าก็ทรงอยากให้คุณได้เรียนรู้จากบางสิ่งบางอย่างเช่นเดียวกัน เพราะว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นนั้นพระองค์ทรงอนุญาตให้เกิดขึ้นและพระองค์ทรงควบคุมสถานการณ์เหล่านั้นไว้ สิ่งใดที่ลูกของพระเจ้าทนไม่ได้พระองค์จะไม่ให้เกิดขึ้นนะครับ ความทุกข์ยากลำบากที่เกิดขึ้นในแต่ละคนนะครับเป็นขบวนการสร้างชีวิตของเรา เพื่อปรับปรุงให้เรามั่นคง และมีกำลังมากขึ้นกว่าเดิม ความทุกข์ทำให้เราเติบโตขึ้นในพระเจ้าแต่ว่าความสุข แน่นอนนะครับทำให้เรารู้สึกดี ความทุกข์มักจะนำเรา มาเจอประสบการณ์ใหม่ๆแล้วก็ฝึกฝนนะครับให้คนเราเนี่ยยอมรับเรื่องต่างๆได้มากยิ่งขึ้นว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นไม่ใช่เกิดขึ้นเฉพาะ ตัวเราคนเดียวแต่มีหลายคนในอดีต ได้เผชิญกับสิ่งนี้มาแล้ว เราสามารถยอมรับกับสิ่งที่เกิดขึ้นมากขึ้น อย่ามัวแต่มีคำถามว่าทำไมต้องเกิดขึ้นกับฉัน นะครับ กับความทุกข์ที่เกิดขึ้นในแต่ละวันแต่จงถามตัวเองว่าได้เรียนรู้อะไรบ้าง และเราจะลุกขึ้นยืนต่อไปได้อย่างไรหลังจากที่เราผ่านความทุกข์ยากลำบากไปแล้วนะครับเราต้องเปลี่ยนคำถามใหม่นะครับ ให้เราเองเรียนรู้ที่จะเผชิญสิ่งเหล่านั้นแล้วก็เชื่อมั่นว่ามีบทเรียนที่ซ่อนอยู่ สาเหตุที่เราไม่สามารถมีความชื่นชมยินดีในพระเจ้าได้หลายครั้งนะครับก็เพราะว่าเรากำลังยึดติดกับอะไรบางอย่างกับสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตผมเองนะครับหลายครั้งขาดความชื่นชมยินดีในพระเจ้าเพราะว่ามีอะไรหลายอย่างในอดีตที่ผ่านมา มีคนทำร้ายเราบ้าง มีคน ดูถูกเราบ้างมีคนพยายามทำให้เรานั้น สิ้นหวัง แต่ว่าเมื่อเราปลดปล่อยนะครับ สิ่งเหล่านี้ไปนะครับ เราก็รู้ว่าเราสามารถมีความชื่นชมยินดีในพระเจ้าได้ ชีวิตมีวาระครับ ช่วงเวลาของแต่ละคนนะครับ เผชิญกับฤดูกาลที่แตกต่างกันไป บางคนในเวลานี้นะครับอาจจะมีความรู้สึกโศกเศร้าเสียใจ บางช่วงเวลาเราก็มีความสุข บางช่วงเวลาเราก็มีความเหน็ดเหนื่อยมีความท้อแท้ใจ แต่ว่าอยากจะหนุนใจนะครับวันนี้ ให้เรารับรู้ความจริงว่าสิ่งเหล่านี้จะอยู่กับเราไม่นานครับ และเมื่อมันผ่าน มาหาชีวิตของเราแล้วมันก็จะผ่านไปอีกไม่นานนะครับในวันที่เรามีความทุกข์ใจมากๆนะครับกับฤดูกาลที่โศกเศร้า เราก็จะปลอบใจให้กับตัวเองและผู้อื่นได้ว่าเป็นเพียงแค่ช่วงเวลาหนึ่งเท่านั้น เราจะไม่จมอยู่กับความทุกข์ความโศกเศร้าตลอดชีวิตของเราอาเมนครับพี่น้องเมื่อมีความทุกข์นะครับให้เราระลึกว่าอีกไม่นานนะครับชีวิตแห่งความสุขกำลังจะเข้ามาแทนที่ นี่เป็นความหวังใจสำหรับเราทั้งหลายทุกคนนะครับ ขอให้เรา มั่นใจ ขอให้เราใช้ชีวิตแต่ละวันนะครับด้วยความชื่นชมยินดี ในพระเจ้า นะครับวันนี้ไม่ว่าชีวิตของเราจะอยู่ในฤดูกาลใดก็ตามจงชื่นชมยินดีกับชีวิต จงสรรเสริญพระเจ้าและขอบคุณพระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่ที่ทรงช่วยเหลือเราและทรงอยู่เคียงข้างเราเสมอนี่เป็นเหตุผลอย่างแรกนะครับที่ อัครทูตเปโตรนะครับหนุนใจพี่น้องคริสเตียนให้เรามีความชื่นชมยินดีในพระเจ้าได้เพราะว่าความทุกข์ยากลำบากที่เกิดขึ้นกับเรานั้น อยู่กับเราไม่นาน นะครับแม้จะอยู่กับเราเราสามารถรักษาความชื่นชมยินดีในพระเจ้าได้ เหตุผลที่ผู้เชื่อยังชื่นชมยินดีพระเจ้าได้นะครับอย่างที่สองครับเพราะว่าการทดสอบด้วยไฟจะนำไปสู่การสรรเสริญ จากข้อที่7นะครับ เพื่อการทดลองความเชื่อของท่านอันประเสริฐยิ่งกว่าทองคำ ซึ่งแม้เสียไปได้ก็ยังถูกทดลองด้วยไฟจะได้เป็นเหตุให้เกิดความสรรเสริญศักดิ์ศรีและเกียรติในเวลาที่พระเยซูคริสต์จะเสด็จมาปรากฏ เราต้องยอมรับว่าการทดลองความเชื่อเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการหล่อหลอมชีวิตของเรา เพื่อทำลายสิ่งสกปรกนะครับที่เจือปนอยู่ในชีวิตของเรานั้นออกไป และเตรียมเรานะครับในการพบกับพระเยซูคริสต์เจ้าในอีกไม่นาน การทดลองนะครับสอนให้เราอดทนครับ และช่วยให้เราเติบโตขึ้นอย่างที่พระเจ้าต้องการ อัครทูตเปโตรนะครับได้เปรียบเทียบชีวิตของผู้เชื่อแท้ต้องผ่านการพิสูจน์เหมือนกับทองคำนะครับที่ถูกหล่อหลอมด้วยความร้อนทำให้สิ่งสกปรกนะครับ สิ่งที่เจือปนนั้น อยู่ลอยขึ้นมานะครับและทำให้สามารถตักออกไปได้ ให้เหลือแต่เป็นทองคำแท้ 100% ผ่านทางกระบวนการหล่อหลอมด้วยไฟ นะครับ เช่นเดียวกันนะครับการทดลองความเชื่อของคริสเตียน เราต้องต่อสู้กับการถูกกดขี่ข่มเหง ในทุกรูปแบบนะครับที่เข้ามาในชีวิตของเรา เมื่อเราต้อนรับเชื่อพระเยซูเข้ามาในชีวิตแล้ว สิ่งนี้จะช่วยให้ความเชื่อของเราบริสุทธิ์มากยิ่งขึ้น และเข้มแข็งมั่นคงขึ้นทำให้เรามีประโยชน์ในทางของพระเจ้า วันนี้ครับ เมื่อท่านกำลังเผชิญกับการทดสอบการทดลองที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะมาในรูปแบบไหนก็ตามนะครับ ขอให้เรารับรู้ความจริงอย่างหนึ่งว่าสิ่งเหล่านี้กำลังขัดเกลาชีวิตของเราให้เราเป็นคนที่พระเจ้าจะทรงใช้กันได้มากยิ่งขึ้นอาเมนครับพี่น้อง อย่า มัวแต่บ่นนะครับว่าทำไมความทุกข์นี้เกิดขึ้นกับฉัน นะฮะอย่ามัวแต่ใช้ชีวิตจมอยู่กับปัญหา แต่จงมั่นใจจงเข้าใจข้อนี้ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นทุกอย่างนั้นพระเจ้าทรงกำลังหล่อหลอมชีวิตของเรา และเราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงชีวิตของเรานั้นในทางที่ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นนะครับ ความเชื่อแท้มีค่ามากกว่าทองคำ ดังนั้นนะครับ ความเชื่อแท้ไม่เพียงแต่จะมีคุณค่าสูงสุดต่อพระเจ้า และนำการสรรเสริญ เกียรติมาสู่พระองค์เมื่อพระเยซูเสด็จกลับมาครั้งที่สองนะครับ พระเจ้าได้ทรงขัดเกลาคนอิสราเอลนะครับในขณะที่พวกเขา เจ็บปวดกับความการเป็นทาสและถูกมันเป็นเชลย พระเจ้าไม่เพียงแต่สงวนพวกเขาไว้นะครับและนำพวกเขามาถึงที่อุดมสมบูรณ์แต่พระองค์ยังทำให้พวกเขาบริสุทธิ์ยิ่งขึ้นผ่านขบวนการต่างๆที่เกิดขึ้นคือผ่านการทดสอบผ่านทางความยากลำบากนะครับช่วงเวลาแห่งการฝึกฝนความเชื่อก็คือเป็นช่วงเวลาที่เสริมสร้างความเชื่อของเรา นะครับขณะที่เราอยู่ในการทดสอบ เราสามารถพึ่งพาพระเจ้า เพื่อขอกำลังและความบักบั่น พระองค์กำลังขัดเกลาเราผ่านช่วงเวลาที่มีความยากเย็นเหล่านี้ นะครับ ในพระคัมภีร์มีหลายคนนะครับที่พระเจ้าทรง ให้เขาเผชิญกับความยากลำบาก และเขา ชีวิตของเขานั้นและการเปลี่ยนแปลงจนนำไปสู่ ชีวิตที่พระเจ้าทรงใช้กันได้มากมาย โยบก็เป็นอีกคนหนึ่งนะครับที่ได้รับการทดลองความเชื่อที่มีต่อพระเจ้า จากมารซาตาน แล้วก็พระเจ้าก็อนุญาต แม้ชีวิตของโยบนะครับต้องสูญเสียทุกอย่างในช่วงแรกโยบไม่เข้าใจ แต่เชื่อมั่นในการควบคุมของพระเจ้านะครับจนสุดท้ายผ่านการทดสอบแล้วก็พระพรของพระเจ้านะครับมาสู่ชีวิตของโยบมาเป็น2เท่า และพระเจ้าทรงอวยพรชีวิตของโยบอย่างมากมายในช่วงเวลาต่อมานะครับโยบได้พูดเอาไว้นะครับใน บทที่23ข้อที่10บอกว่าด้วยว่าพระองค์ทรงทราบทางที่ข้าไปเมื่อพระองค์ทรงทดสอบข้าแล้วข้าก็จะเป็นอย่างทองคำ เราอาจจะรู้สึกแย่กับการทดลองที่กำลังเผชิญอยู่ครับพระเจ้าทรงอนุญาตให้เราได้รับบททดสอบเพื่อให้เราแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น เพื่อให้เกิดกล้ามเนื้อนะครับและความทรหด ฝ่ายวิญญาณ และชำระให้เราบริสุทธิ์เพื่อเราจะเป็นเหมือนกับพระเยซูคริสต์เจ้ามากยิ่งขึ้นมากยิ่งขึ้น การเติบโตนี้ไม่เพียงแต่ช่วยเราในการดำเนินชีวิตนะครับแต่ยังทำให้เราได้สำแดงพระคริสต์ต่อโลก ที่ต้องการพระองค์ได้อย่าง ถูกต้องยิ่งขึ้นอีกด้วย วันนี้ครับ ความเชื่อคือการมองเห็นในความมืดและในความสว่าง ถ้าเรามีความเชื่อนะครับ สิ่งดีๆก็จะเข้ามา วันนี้ ขอให้เรารักษาความชื่นชมยินดีในพระเจ้าไว้ เพราะว่าการมีความชื่นชมยินดีนั้น เป็นสิ่งที่ทำให้เรารับรู้ว่าคนนั้นมีความหวังใจ นะครับเพราะว่าความชื่นชมยินดีนั้นที่เราเผชิญนั้นเป็นช่วงระยะหนึ่งเท่านั้น และอีกไม่นานมันก็จะผ่านพ้นไปชีวิตของเราก็จะดีขึ้นและพระองค์จะทรงใช้การได้มากยิ่งขึ้นนะครับขบวนการเหล่านี้เป็นขบวนการที่พระเจ้าจะสร้างชีวิตของเราให้ดีขึ้นนะครับ มีความหวังใจในยามทุกข์การที่สองครับ ยังรักพระองค์อยู่เสมอครับ ช่วงเวลาแห่งการเผชิญกับความทุกข์ยากลำบากที่เข้ามาในชีวิต จะพิสูจน์ตัวตนที่แท้จริงออกมาถึงในสิ่งที่เรารัก และสิ่งที่เราเชื่อจริงหรือไม่ ถ้าเราหลงไปในวันนี้นะครับพระองค์ปรารถนาให้เรากลับมา ให้เรารักพระเจ้ามากกว่าสิ่งอื่นใด พี่น้องยังรักพระองค์อยู่ไหมครับ ถ้าเรารักพระองค์อยู่นะครับแสดงว่าเรายังมีความหวังใจในพระเจ้า จากพระคัมภีร์ตอนนี้นะครับได้เห็นถึงคนที่รักพระองค์อยู่นะครับจะสำแดงชีวิตออกมาอย่างไรอย่างแรกครับ เห็นลักษณะของความเชื่อ จากข้อที่8นะครับพระองค์ผู้ที่ท่านทั้งหลายยังไม่ได้เห็นแต่ท่านยังรักพระองค์อยู่ แม้ว่าขณะนี้ท่านไม่เห็นพระองค์ แต่ท่านยังเชื่อและชื่นชม ด้วยความปิติยินดีเป็นล้นพ้นเหลือที่จะกล่าวได้ อัครทูตเปโตรนะครับรู้สึกซาบซึ้งเมื่อพูดถึงความรักและความเชื่อในพระเยซูคริสต์ของคนที่ไม่ได้เห็นพระเยซูคริสต์เจ้าในขณะที่พระองค์ดำเนินชีวิตอยู่ในโลกนี้ แม้ว่าคริสเตียนนะครับจะไม่ได้เห็นเหมือนกับสาวก แต่พวกเขายังรักและเชื่อในพระองค์ด้วยความปิติยินดีเป็นล้นพ้นเหลือที่จะกล่าวได้ และเชื่อในพระองค์ตามคำสอนของพระเยซู อัครทูตนะครับเปโตร จึงนึกถึงคำตรัสของพระเยซูที่พูดกับโทมัสนะครับหนึ่งในสาวกของพระองค์ ยอห์นบทที่20ข้อ29พระเยซูตรัส กับเขาว่าเพราะท่านเห็นเรา ท่านถึงจะเชื่อหรือ คนที่ไม่เห็นเราแต่เชื่อก็เป็นสุข พระเจ้าทรงถือว่าความเชื่อของผู้ที่เชื่อในปัจจุบันทุกวันนี้นะครับยิ่งใหญ่กว่าความเชื่อผู้ที่รับพบและได้ยินพระเยซูเป็นการส่วนตัวเสียอีก บางคนคิดว่า จะเชื่อพระเยซูนะครับ ถ้าพระองค์ได้สำแดงหมายสำคัญและการอัศจรรย์ก่อน อย่างเจาะจง แต่พระเยซู ตรัสกับเราทั้งหลายในวันนี้ว่า เราจะได้รับพระพรถ้าเราเชื่อโดยไม่ได้เห็นด้วยตากับพระองค์ มีหลักฐานที่จำเป็นอยู่มากมาย จากพระคัมภีร์และคำพยานของผู้เชื่อ ว่าพระองค์ทรงมีอยู่จริง และพระเจ้าต้องการให้เราเชื่อในพระองค์ ความเชื่อนี้แหละจะทำให้เรามีความสุข เพียงแค่ไม่เห็นก็อย่ารีบด่วนสรุปบอกว่าไม่มีพระเจ้านะครับ อย่าจำกัดพระเจ้าด้วยความคิดของเราเอง พระเจ้ามีอยู่จริง และพระองค์ต้องการให้เราทั้งหลายนะครับรักพระองค์ รักพระเจ้าหมายถึงต้อนรับพระองค์เข้ามาในชีวิต ตีสนิทกับพระเจ้าทุกๆวันอย่าให้สิ่งใดดึงเราออกจากเส้นทางของพระเจ้าสำหรับคนที่มีพระเจ้าอยู่แล้วแต่สำหรับคนที่ยังไม่มีพระเจ้าให้เราตัดสินใจต้อนรับพระองค์เข้ามาในชีวิตและรักพระองค์อยู่เสมอครับ พระพรนะครับมักเป็นของคนที่เชื่อ ไม่ใช่ของคนที่คิดมาก ไม่ยอมตัดสินใจเชื่อสักทีนะครับหลายคนจากไปอย่างน่าเสียดาย ความตายนั้นอยู่ใกล้ชีวิตของเราเสมอครับ วันนี้ ให้เราตัดสินใจ อย่ารอถึงพรุ่งนี้ อย่ารอถึงพรุ่งนี้ค่อยทำ เพราะพรุ่งนี้เราอาจจะไม่มีชีวิตอยู่ก็ได้ พระพรมักจะเป็นของคนเหล่านี้ครับ พระคุณมีเพียงพอสำหรับทุกๆวันเสมอ วันนี้นะครับ ขอให้เรารักษาความเชื่อในพระเจ้าไว้นะครับรักพระองค์อยู่เสมอ ในพระคัมภีร์โรมบทที่1ข้อที่17เพราะว่าในข่าวประเสริฐนั้นความชอบธรรมของพระเจ้าก็ได้สำแดงออกโดยเริ่มต้นก็ความเชื่อสุดท้ายก็ความเชื่อตามที่พระคัมภีร์เขียนไว้ว่าคนชอบธรรมจะมีชีวิตดำรงอยู่โดยความเชื่อ ไม่มีมนุษย์คนใดนะครับสามารถเป็นคนชอบธรรมได้ด้วยการกระทำดีความสามารถของตัวเอง แต่เราสามารถเป็นคนชอบธรรมได้รับความรอดได้ผ่านทางความเชื่อ เมื่อเรามีความเชื่อในพระเจ้าแล้วขอให้เรารักษาความเชื่อนี้ไว้จนถึงสุดท้ายของชีวิตอาเมนครับพี่น้อง อย่าให้สิ่งใดนะครับดึงเราออกจากเส้นทางความเชื่อนี้ เพราะความเชื่อเป็นหลักประกันกับเราทั้งหลายว่าเราจะได้ไปอยู่ในแผ่นดินสวรรค์ของพระองค์ เมื่อสูญเสียสิ่งหนึ่งไปนะครับวันนี้จงมั่นใจ ว่าพระเจ้าจะให้มีสิ่งใหม่ที่ดีกว่าเดิมเข้ามาในชีวิตของเรา เมื่อไม่ได้ในสิ่งที่เราปรารถนา จงเชื่อว่าพระองค์จะทรงจัดเตรียมสิ่งที่ยอดเยี่ยม ที่ดีกว่ารอให้เราไปรับอาเมนครับพี่น้อง ขอพระเจ้าช่วยนะครับนี่คือ เราเห็นจากพระคัมภีร์ตอนนี้ว่าให้เรารักพระองค์อยู่เสมอครับไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไรก็ตาม แม้พี่น้องอาจจะไม่ได้มาร่วมนมัสการพระเจ้าในคริสตจักร ไม่ได้มาเจอกันใน การสามัคคีธรรมร่วมกันแต่เรายังสามารถรัก พระองค์ได้เสมอครับผ่านทางการเฝ้าเดี่ยวกับพระเจ้าสม่ำเสมอ และการถวายการรับใช้ในส่วนอื่นเราทำได้ครับ และเชื่อมั่นว่าเราจะรักษาการรักพระเจ้าอย่างสม่ำเสมอ อยากจะหนุนใจนะฮะสำหรับพี่น้องที่อยู่ทางบ้านนะครับที่กำลังรับฟังพระวจนะของพระเจ้าในเช้าวันนี้อยากจะท้าทายนะครับให้กับเรานะครับ ยังรักพระองค์อยู่เสมอครับอย่างที่สองครับ เห็นผลของความเชื่อ ถ้าเรารักสิ่งไหนนะครับสิ่งนั้นก็จะกำหนดปลายทางของเรา มันจะเห็นผล นะครับถ้าเรารักพระเจ้ามาก เราก็จะเห็นชีวิตของคนนั้นนะครับ มีผลที่แสดงออกมาให้เราเห็น จากข้อที่9นะครับ แล้ววิญญาณจิตของท่านทั้งหลายจะได้รับความรอดเป็นผลแห่งความเชื่อ ความรอดในที่นี้นะครับจึงมีความหมายก็คือได้รับการช่วยกู้ การพิทักษ์รักษาและการปลดปล่อยมาถึงคนนั้นที่มีความเชื่อในพระเยซูคริสต์ อัครทูตนะครับเปโตรได้เน้นย้ำกับผู้เชื่อในเวลานั้นและคริสเตียนในยุคปัจจุบันด้วยว่าผลของความเชื่อนั้นเป็นอย่างไรในบริบทก่อนหน้านั้นที่อัครทูตเปโตรได้พูดให้กับพี่น้องคริสเตียนฟัง ผมว่าอยากจะยกมานะครับบางตอนนะครับให้เรารู้ว่าเมื่อเรามีความเชื่อในพระเจ้าผลที่ตามมานั้นเป็นอย่างไร1เปโตรบทที่1ข้อที่3นะครับบอกว่า สาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาแห่งพระเยซูคริสต์องค์ผู้เป็นเจ้าของเรา ด้วยพระเมตตาล้นเหลือของพระองค์ทรงโปรดให้เราบังเกิดใหม่เข้าในความหวังที่ยั่งยืนโดยการคืนพระชนของพระเยซูคริสต์ คริสเตียนเกิดครั้งแรกก็คือจากท้องแม่เหมือนคนทั่วไป แต่ครั้งที่สองที่เกิดใหม่ในฝ่ายวิญญาณเป็นผลมาจากความเชื่อในพระเจ้า การดำเนินชีวิตตามพระวจนะของพระเจ้าจึงเป็นการรับ อาหารและรักษาชีวิตฝ่ายวิญญาณของเราให้เข้มแข็งมากยิ่งขึ้น วันนี้ครับเราบังเกิดใหม่ในฝ่ายวิญญาณแล้ว เราได้รับชีวิตใหม่แล้ว ขอให้เราดำเนินชีวิตรักษาความเชื่อไว้ นะครับ อีกตอนหนึ่งครับ1เปโตรบทที่1ข้อที่4และเข้าในมรดกซึ่งไม่เสื่อมสลายและไร้มลทิน ซึ่งได้เก็บรักษาไว้ในสวรรค์แล้วเพื่อพวกท่าน มรดกแห่งชีวิตนิรันดร์ของคริสเตียนนะครับได้เตรียมไว้แล้วที่สวรรค์จากพระบิดาของเราที่นั่นมีที่อยู่เป็นอันมากเป็นแผ่นดินที่ไม่เสื่อมสลายและแล้วก็ไร้มลทิน เป็นสถานที่ ทุกคนที่เชื่อในพระองค์นะครับจะได้รับแผ่นดินนี้เป็นมรดก นะครับ และเราอยากจะไปอยู่ที่นั่นนะครับแน่นอนว่าพระเจ้ามีเงื่อนไข ให้เรามีความเชื่อในพระองค์รักษาไว้ จนถึงสุดท้ายของชีวิตไม่ว่าโลกนี้จะเกิดอะไรขึ้นก็ตามนะครับขอให้เรารักษาไว้ อีกตอนหนึ่งนะครับ1เปโตรบทที่1ข้อที่5ผู้ได้รับการคุ้มครองโดยฤทธิเดชของพระเจ้า ทางความเชื่อให้เข้าในความรอดซึ่งพร้อมจะปรากฏในวาระสุดท้าย คริสเตียนต้องต่อสู้กับการทดลองในความเชื่อไม่ว่าการถูกกดขี่ข่มเหงการถูกทำร้ายอย่างทารุณที่เกิดขึ้นในยุคพระคัมภีร์หรือในยุคปัจจุบันของเรานะครับในบางพื้นที่ แต่จะไม่มีใครทำอันตราย ฝ่ายจิตวิญญาณของเราได้ ตราบใดที่ยังยืนหยัดในความเชื่อในพระเยซูคริสต์เจ้าตามพระสัญญาแห่งการคุ้มครองด้วยฤทธิเดชของพระเจ้าที่มีต่อเราทั้งหลาย พระเจ้าจะทรงคุ้มครองฝ่ายวิญญาณของเรา ให้เราได้รับความปลอดภัย และรวมไปถึงฝ่ายร่างกายด้วยในหลายๆครั้งพระเจ้าทรงมีน้ำพระทัยจะช่วยเหลือเรา และยังมีผลแห่งความเชื่อในพระเยซูอีกมากมายซึ่งปรากฏ อยู่ในพระคัมภีร์ ขอให้เรามั่นใจได้ครับ เป็นสิ่งที่พระองค์ได้ทรงกระทำไว้เพื่อมนุษย์ทุกคน วันนี้ ไม่ว่าชีวิตต้องเผชิญกับความยากลำบากอะไรเข้ามาในชีวิตของเรามากน้อยแค่ไหนก็ตามขอให้เรารักพระองค์อยู่เสมออาเมนครับพี่น้อง ยึดมั่นในความเชื่อ เดินหน้าต่อไปครับ แล้วเราจะเห็น พระพรที่ยิ่งใหญ่กำลังเตรียมรอให้เราไปรับ ขอพระเจ้าช่วยนะครับที่เราเองจะดำเนินชีวิต รักพระองค์ วันนี้นะครับอยากจะหนุนใจท้าทายให้กับเราทั้งหลายนะครับว่า ให้เรามีความหวังใจในยามทุกข์ มีอย่างน้อย2ประการนะครับ ประการที่1ครับ เรายังชื่นชมยินดีในพระองค์เสมอ เพราะอะไรครับ เหตุผลเพราะว่าการเผชิญกับความทุกข์ยาก นั้นเป็นแค่ ชั่วระยะหนึ่งเท่านั้น และพระคัมภีร์ก็บอกว่าแล้วมันก็จะผ่านพ้นไป และความสุขกำลังรอเราอยู่อีกไม่นาน เมื่อเราเผชิญความทุกข์ยากลำบากที่เกิดขึ้นในเวลานี้ อย่างที่สองครับเพราะว่าการทดสอบด้วยไฟจะนำไปสู่การสรรเสริญ ยิ่งเราถูกทดสอบนั่นเป็นขบวนการหล่อหลอมชีวิตของเรา ให้ไปสู่ชีวิตที่ดีขึ้น สิ่งที่ไม่ดีก็จะหายไปนะครับประการที่สองครับยังรักพระองค์อยู่เสมอครับ เพราะว่าคนที่รักพระเจ้าจึงมีลักษณะก็คืออย่างแรกเห็นลักษณะของความเชื่อ ความเชื่อของคนคนนั้นนะครับจะเป็นความเชื่อที่มีพระเยซูเป็นศูนย์กลาง และเขารักพระองค์เป็นที่หนึ่ง อย่างที่สองครับเห็นผลของความเชื่อ คนที่ดำเนินชีวิตนะครับในพระองค์นะครับก็จะดำเนินชีวิตที่ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ความเชื่อในพระเจ้าทำให้เขาได้รับการบังเกิดใหม่พระเจ้าจะให้เขาได้รับมรดกคือในแผ่นดินสวรรค์ และเขาได้รับการคุ้มครองจากพระเจ้า วันนี้ครับ ขอหนุนใจท้าทายพี่น้องนะครับขอให้เรารักษา ความหวังใจในชีวิตของเราอยู่เสมอ ไม่ว่าเราจะเผชิญกับสิ่งไหนก็ตามนะครับเรายังดำเนินในความเชื่อต่อไปข้าแต่พระเจ้า ข้าพระทั้งหลายขอสรรเสริญและขอบคุณพระองค์ สำหรับพระวจนะของพระเจ้า ที่ได้ สอนความจริง ได้หนุนใจท้าทาย ให้เราดำเนินชีวิตในความเชื่อ ไม่ว่าเราเผชิญการทดสอบอะไรก็ตามในวันนี้ ขอให้เราทุกคน ที่จะยึดมั่นในความเชื่อจนสุดท้ายของชีวิต ขอพระเจ้าอวยพรสำหรับเราทุกคนที่นี่เราจะรักษาความชื่นชมยินดีเราจะรักษาการรักพระเจ้าอยู่เสมอสัมพันธ์สนิทกับพระองค์ ขอให้ทุกๆวันจะเป็นวันที่เราดำเนินในน้ำพระทัยของพระองค์ เราจะประกาศถึงความรักความรอดที่มาผ่านทางองค์พระเยซูเจ้าตลอดไป ขอพระเจ้าทรงปกป้องดูแลพี่น้องทุกคนให้พ้นจากสิ่งชั่วร้าย ขอพระเจ้าทรงเลี้ยงดูและขอพระเจ้าทรงอวยพรสำหรับพี่น้องที่ไม่สบาย ขอพระหัตถ์ของพระองค์จะทรงแตะต้องเยียวยารักษาอาการเป็นอยู่ ให้ได้เห็นถึงความยิ่งใหญ่ได้เห็นถึงการอัศจรรย์ของพระเจ้าว่าเมื่อเรามีความเชื่อในพระองค์พระองค์จะสามารถให้สิ่งที่เลวร้ายกลับกลายเป็นสิ่งที่ดีได้ พระองค์เจ้าข้าเราเชื่อมั่นในพระสัญญาของพระองค์ว่าพระองค์จะอยู่กับเราเสมอพระองค์จะช่วยเหลือเรานั้นยังคงเป็นอยู่ในทุกวันนี้ ขอพระเจ้าทรงอวยพรคริสตจักรของพระองค์ทุกแห่งอวยพรสำหรับพี่น้องของเราไม่ว่าอยู่ที่ไหนให้เขา มีความรักต่อพระเจ้าอยู่เสมอพระบิดาขอสรรเสริญและขอบคุณพระองค์ขอมอบ สำหรับพี่น้องไว้ภายใต้การทรงอวยพรและการทรงนำที่มาจากพระองค์ร่วมกันอธิษฐานขอบคุณพระองค์ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าอวยพรกับพี่น้องทุกท่านนะครับ